โอ้โห นะ สงสัยเกี่ยวโดนครับสงสัยเกี่ยวโดน ว้าวแตกแล้ว สวัสดีครับเสพติดFishingครับวันนี้ สวัสดีนะที่ชอบตกปลาครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาตกชิงหลิวที่อ่างเก็บน้ำแม่ยางงัวครับเป็น หมายเดิมนะครับหมายในป่าที่เคยมาทริปที่แล้ว ก็ ยังติดใจอยู่ทริปนี้ก็เลย มาซ้ำอีกสักรอบก็ วันนี้มาคนเดียวครับ ก็สายหน่อย มาถึงก็ไม่ค่อยมีน้านักตกปลามาตกกันเท่าไหร่วันนี้ ดูเงียบๆเป็นพิเศษ หรือว่าปลาไม่กินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่เขาข่าวมาบอกว่าปลาไม่ค่อยกินก็ไม่เป็นไร ก็ลองดูเนาะวันนี้เราจะตก ชิงหลิวเหมือนเดิม ก็หมายเดิม ไปตั้งของก่อนเดี๋ยวรอดูไปครับ สมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ อาหารของเสพติดนะครับ ฝากนานาด้วย ก็เดี๋ยวเราจะ บีบตกครับ ไปลองดูตอนนี้เซตอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ผมจะตกชิงหลิวนะ 4.5 คัน 4.5 นะครับแล้วก็ สายเมนเป็นสาย 15 ปอนด์แล้วก็ทุ่นเป็นของ ดร.โก ตัวนี้ น้ำลึกหน่อยใช้งานได้ดีมากครับ ก็ ขึ้นสายเรียบร้อย เซ็ตทุ่นเรียบร้อยก็สายเมน 15 ปอนด์ แล้วก็ ชิงหน้า10 ปอนด์ ความยาว 30 เซนนะครับแล้วก็ตะขอ อิซุมะเบอร์ 6ก็ตกวันนี้จะตกแบบ balance ครับ balance แตะขอเดียว ก็ ตั้งระดับน้ำอะไรเรียบร้อยละเซตทุ่นเรียบร้อยละตกธรรมชาติครับ อย่าลืม safety นะครับ save ไว้ก่อน เราไม่รู้ว่าจะเจอไซส์ขนาดไหนนะครับ เรา save อุปกรณ์ไว้เป็นดีที่สุดครับ อยากได้ปลาใหญ่ก็ต้องบวก safety เข้าไปหน่อย โอเคเริ่มตกกันเลยครับ ชุบ ว้า แตกแล้ว โอ้โห ปลานิลเบ้อเร่อเลยโอ้หลุดพอดี ทั้งวันเลยครับทั้งวันเลยครับมาแล้วตัวแรก โอ้โหปลานิล ไซส์ใหญ่ด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ปลานิลไซโล ดูครับโอ้โหสวยสวยสวย นี่ครับทั้งวัน ปลานิลมาแล้วหนึ่งตัวโอ้โหเกือบป่ามครับลอดป่ามาอย่างบุดวิดเลยครับช็อตนี้ โอ้ยหมาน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  ไป ตะเพียนโอ้ โอ้ ปะป๊อกปะป๊อก ตอนเย็นๆก็เป็นปลาเล็กนะครับ โอ้ไป ไม่ไหวแล้วมั้งอย่างนี้ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว โอ้ มาขึ้นมา มา ตรงใส่เกี่ยวโดนครับตรงใส่เกี่ยวโดน เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมา เลย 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 เอ้ย โด โอ้โห เอานี่แหละไอตัวการ ไล่ปลาเราตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย โอ้ เอา โอ้ย นี่แหละทำไมปลามันถึงไม่เข้า โอ้ ไอตัวนี้เอง เนี่ย ไหม เนี่ยครับ ชม ไว้ตัวนี้แหละมันว่ายไปว่ายมาปลาเรามันเลยไม่เข้า ดูครับดูปอกปอก เก็บไปปล่อยบ้านดีกว่า ไป จบทริปเลยครับผมเสพติดFishingวันนี้ เรียบร้อยครับอ่างแม่ยางงัวหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเหนื่อยเลยครับวันนี้ ปลา ไม่เข้าเลยเพราะว่า มีชะโดคอย กวนไล่ปลาอยู่ตลอดเวลาเลยวันนี้ทั้งวันเลย ได้ปลาตัวแรก บ่าย 4 โมงโอ้โห แทบแย่เกือบปามแล้วครับก็เป็นปลานิลไซส์ประมาณ กิโลมาตัวหนึ่งแล้วก็ ตอนเย็นๆก็ไปเกี่ยวใส่ชะโด ยกเหยื่อ ยกเบ็ดจะเปลี่ยนเหยื่อไปเกี่ยวใส่หางชะโดมาตัวหนึ่ง ก็ นอกจากนั้นก็เป็นพวกปลาตะเพียนเล็ก ก็ไม่เอากลับเพราะมันตัวเล็กเกินไปก็ อันนี้ก็จะเอาปลานิลกับชะโดกลับ ก็วันนี้ก็ได้2 ตัว ก็ถือว่าเหนื่อยพอดูเหมือนกันครับวันนี้ ก็อย่างนี้นะครับตกปลามีได้บ้างไม่ได้บ้างก็มาดูไซส์ปลานิลก่อน นี่ ปลานิลถือว่าใหญ่เลยนะครับ โอ้ ใหญ่กว่ามืออีก ก็ประมาณกิโล ก็ถือว่าได้ทำกับข้าว เดี๋ยวชะโดก็ เอาไปทำ ปลาแดดเดียวโอเคฝากนานาด้วยนะครับ ที่ติดตามกันก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อไปนะครับ ก็ไว้เจอกันทริปหน้าครับผมจะไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบาย อากาศดีมากครับ